ถือว่าเป็นภารกิจที่จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องถ่ายโอน นะครับงานตรงนี้เพื่อให้ท่านได้รับทราบ นะฮะ ในช่วงต่อไปไม่ใช่เป็นการบรรยาย นะครับ แต่เป็นการสร้างความเข้าใจ นะฮะเป็นการพูดคุยกันว่า เราจะทำอะไรท่านจะทำอะไรต่อไป นะครับมีขอบเขตงานอย่างไร นะฮะและท่านจะต้องทำอะไรบ้าง นะครับเกี่ยวกับเรื่องงานทางด้านผังเมือง นะฮะ
มีกิจกรรมที่เป็นประเพณีทั้ง 12 เดือนนะครับคือ กิจกรรมส่วนใหญ่ของพื้นที่นี้คือ เรื่องที่สำคัญก็คือ กิจกรรมผีตาโขนนะครับ เรื่องของผีตาโขนคือมีการปิดถนนทั้งสองเส้นแล้วก็มี ทำใช้เป็นกิจกรรมปิดเป็นถนนคนเดินแล้ว ก็มีกิจกรรมภายในของอยู่ในวัดโพนชัยทั้ง 3 วันนะครับ แล้ววัดโพนชัยนี้จะ สามารถเชื่อมต่อไปกับรอยพระพุทธบาทนะครับ ซึ่งเป็นรอยพระพุทธบาทไม้ ที่มีการสร้างไว้ประมาณอายุประมาณ 50 ปีแล้วนะครับ แล้วตรงนี้ก็คือมีเรื่องของ
แล้วก็เหตุการณ์อันใกล้ตัวของท่านที่สุดเนี่ยนะครับ บังเกิดขึ้นแล้วนะฮะ บังเกิดขึ้นอย่างไรครับปัญหาต่างๆนะครับที่ไม่ปฏิบัติตามผังเมืองนะฮะหรือดำเนินการไปแล้วแต่ว่าขาดนะฮะช่วงรอยต่อของการผังเมืองหรือยังไม่ได้รับการวางผังเมืองนะฮะยกตัวอย่างเช่นนะครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะขอภาพแรกครับ
ตั้งแต่ ก่อนสร้างเมืองตั้งแต่นั้นก็ มีประวัติศาสตร์ เพิ่นได้สร้างธาตุสร้างหยังมาให้คนไทยกับลาว กราบไหว้ถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สักการะของคน ท้องถิ่นและก็ใกล้เคียง
ประเพณีที่สำคัญนะครับมีพื้นที่ประวัติศาสตร์โบราณสถานและพื้นที่ธรรมชาติที่เหมาะแก่การท่องเที่ยวตลอดปีนะครับ
งานที่ คนทั้งหลายรู้จักดีคืองานผีตาโขนที่วัดโพน เดิมจริงๆงานผีตาโขนที่วัดโพนเนี่ยเป็นงานเฉพาะชาวบ้านนะ เป็นหลักการรักษาประเพณีตามประเพณีมีชาวบ้าน มาทำพิธีที่วัดมีคนเฒ่าคนแก่มี เด็กเล็กเด็กน้อยมาร่วมกันเพื่ออนุรักษ์ประเพณี โดยเฉพาะจุดกำเนิด ที่รักษาและทำมาคือวัดโพนไซนี่นะ ด้านซ้ายนี่ ยึด ประเพณีพุทธ กับพราหมณ์ บางครั้งก็ เอ็นเอียงไปทาง วิญญาณทางผีเนี่ย รู้สึกว่าอีหลายหลายกว่าเมืองอื่นๆที่เห็น ในย่านเดียวกันนี่ แล้วก็รู้สึก ว่าเขายึดมั่นเนี่ยเขาศรัทธาในเรื่องวิญญาณ เรื่องบุญเรื่องกุศลควบคู่กันไปทั้งบุญก็ดีเรื่องศาสนาก็ดีเรื่องผีเรื่องพราหมณ์ก็ดี เขาอีควบคู่กันไป
ตั้งแต่โบราณมา
อ๋อ
ตั้งแต่ ปู่ย่าตายาย
มอ
ถึงขวบปีก็เดือน
อืม
7มา แก้ ศาลเจ้าที่สูงสุดปีละตัว
อืม
อันนี้ที่ลูกหลานมาแก้บะแก้บนที่เขามาบะมาบนไว้
อืม
มีไผมาใกล้ได้อันนี้
อ๋อครับ
มาแต่หมู่พ่อแสนมาแก้บนมาอย่างนี้เท่านั้นนะ คือต้องห้ามบ่ได้อันนี้บ่คือพระธาตุ
ครับ
เพิ่นนี่มาแก้บนหมู่เด็กไกลหันกันเข้ามาได้ มากับพ่อแสนเท่านั้นคนนอกมาบ่ได้
ตอนแรกก็คือคิด ของโครงการคือวางพื้นที่ประวัติศาสตร์ดูพื้นที่เรียนทั้งหมดก็คือเราก็ขออาจารย์ให้เรียนสักพื้นที่คือเป็นถนนเป็นข้อในของเรื่องของถนนตรงนี้ที่เกิด ความเรื่องของกิจกรรมทางด้านประเพณีครับที่ คือจากการเลือกพื้นที่คือเรื่องของกิจกรรมทางด้านการค้าขายเรื่องกิจกรรมการเรื่องของ กิจกรรมทางด้านประเพณีครับเพราะ ไอ้พื้นที่ที่เป็นพาณิชยกรรมคือสีแดงๆนี่คือเกิดตามแนวถนนทั้งหมดส่วนด้านรอบก็คือเป็นอาคารบ้านพักอาศัยธรรมดา
ที่ทำใหม่เนี่ยที่ปรับปรุงถนนอันนี้นะคะ ทำแล้วเนี่ยอะไรที่มันเป็นจุดเด่นของโครงการ
ของโครงการนะครับ
ที่ทำไปเนี่ยค่ะอะไรที่เป็นทำให้เห็นมีการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจน
เรื่องของโซนสวนที่เป็นพื้นที่เก่าตรงนี้ครับคือเรื่องของการอนุรักษ์ของริมถนนแล้วก็เรื่องของมุมมองเรื่องของการจุด
ค่ะ
พักอย่างเงี้ยเรื่องของ
ค่ะ
street เฟอร์นิเจอร์
อาคารที่บอกว่าที่จะอนุรักษ์นี่อนุรักษ์อะไรคะ
ของเรื่องของอนุรักษ์อนุรักษ์คือมีการ guideline แล้วก็อนุรักษ์มีทั้งสองอย่างซึ่ง
อนุรักษ์อะไร
ของทางด้านสถาปัตยกรรมเรื่องของพื้นที่ มีพื้นที่อนุรักษ์แล้วก็พื้นที่ที่เป็นอาคารครับ
อาคารอนุรักษ์ไม่ได้มีว่าไม่ถูกหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาเน้นถนนเส้นนี้ว่าจะทำถนนเส้นนี้แหละ แล้วก็เมื่อกี้พูดถึงประเด็นเรื่องอนุรักษ์ก็ต้องการให้เห็น transition ว่าจากพื้นที่เก่าออกมาเนี่ยความแตกต่างกับตรงพื้นที่ที่เป็นพื้นที่เก่ากับพื้นที่จะทำใหม่ข้างล่างนี่เป็นยังไง น่าจะเห็น sequence ได้และสามารถจะบอกได้ว่า ในจุดที่อยากจะอนุรักษ์เอาไว้นะคือ อนุรักษ์ประเภทไหนอนุรักษ์แบบเก็บไว้เลยนะคะหรือว่าอนุรักษ์ประเภท ทำเฉพาะว่าคล้ายๆกับแบบอาจจะปรับรูปแบบขึ้นมาหรือว่าเอา pattern นี้มาใช้อย่างที่คุณทำมีตัวอะไรเนี่ยมีหน้าจั่วอะไรเป็นยังไงแล้วก็อีก ให้ชัดเจนว่าถนนเส้นนี้จะคุมเรื่องนี้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ถ้าจะเกิดมีอาคารขึ้นมาใหม่ ก็ทำอันนั้นให้ชัดและอันอื่นๆข้างนอกคือคุณไม่ได้ไปพูดถึงเท่าไหร่ก็เอาแค่ให้เข้าใจใน คล้ายๆกับ element ของเมืองเท่านั้นเฉยๆ
นะครับ ผมไม่จำเป็นจะต้องเอามาตรฐานของต่างประเทศมาใช้ว่าท่านจะต้องมีประชากรจำนวนกี่พันคนต่อหนึ่งไร่ไม่จำเป็นนะครับท่านอยู่แล้วอึดอัดเมื่อไหร่นั่นก็คือความรู้สึกจำเป็นอยากจะต้องได้แหละครับ นะฮะงานผังเมืองของผมไม่จำเป็นต้องยึดมาตรการทางด้านผังเมืองเอาสากลหรือว่าเอาตัวอย่างของต่างประเทศมาใช้นะครับ นะฮะเราไม่จำเป็นนะครับแต่ว่างานผังเมืองนั้นนะฮะถ้าท่านอยู่แล้วอยู่สบายนั่นคือความเหมาะสมด้านผังเมืองแล้วอันนี้คือสิ่งที่ผมคิดนะครับนะฮะต่อไปครับ
อาจารย์ว่าหลงประเด็นไปแล้วอ่ะคือว่าจากที่คุณเสนอเนี่ยนะคุณจะทำการปรับปรุงถนนโดยที่ถนนนั้นน่ะมันเกี่ยวเนื่องกับเรื่องราวต่างๆปรากฏว่าในสิ่งที่ทำมาเนี่ยนะคุณไม่ได้ทำเรื่องถนนเลยอ่ะ ถนนเนี่ยมันเป็นหลักเป็นรองเป็นย่อยรู้ถนนเป็นยังไงการกระจายการรับโหลดจราจรเป็นยังไงแล้วถนนสัมพันธ์กับกิจกรรมยังไงมันไม่ปรากฏออกมาสิ่งที่ไปทำคือเรื่องของวัฒนธรรมแล้วก็การสร้างโครงการซึ่งอันนั้นเป็นส่วนปลีกย่อยมากๆเลยสิ่งที่คุณจะต้องทำเนี่ยมันคือเรื่องถนน ใช่ไหมแล้ว traffic เข้ามาในเมืองจะเป็นยังไงแล้วไปสัมพันธ์กับการรับรู้ยังไงย่านเมืองเก่าย่านเมืองใหม่คุณจะ calming traffic ยังไงตรงนี้มันไม่ปรากฏอ่ะ มันหายไปหมดเลยแม้กระทั่ง section ถนนยังไม่มี
มีครับอาจารย์
ภาพหน้าตัดถนนตามขวางเนี่ยนะไม่ใช่ตาม elevation แบบนี้นะ
ไม่มีคือมีตามตรงนี้อาจารย์ที่เป็น
อยู่ไหน อยู่ตรงไหน
ที่ตรงเพจเนี่ยอาจารย์
เอามาดูดิ หรืออาจารย์ตกหล่นไป
นี่อาจารย์เรื่องของถนนในด้านซ้ายกับถนนแก้วอาสา
แค่นี้นะ นี่มันเป็นเรื่องใหญ่ของคุณเลยนะ คือในแต่ละส่วนเนี่ยคุณต้องแสดงอาจารย์ออกมาให้เห็นว่าในแต่ละส่วนของถนนเนี่ยตามแนวนี้เนี่ย section เนี่ยมันปรับเปลี่ยนตามกิจกรรมยังไง
คือตัดแต่ละช่วงแต่ละช่วงออกมาเลย
มันก็ต้องอย่างนั้นสิเพราะว่าแต่ละช่วงมันไม่เหมือนกันแล้วไม่ใช่เหรอมันอยู่ในย่านพาณิชย์เก่ามันเป็นยังไงมันอยู่ในย่านพาณิชย์ใหม่มันเป็นยังไง character มันเปลี่ยนยังไงการจัดระบบของมันเป็นยังไง เฮ้ยนี่มันเป็นเรื่อง main ของคุณเนี่ยเรื่องนี้ main ของคุณเลย เสร็จแล้วไอ้พวกที่คุณตัด elevation เนี่ยมันเป็นลักษณะของ guideline ตามแนวถนนเท่านั้นเองว่าคุณจะคุมมันยังไงเพื่อให้ตามแนวถนนเนี่ยเป็นไปตาม concept ที่คุณต้องการ แต่หลักๆแล้วก็คือว่าเมื่อขับไปตามแนวถนนเนี่ยจะเห็นภาพในลักษณะปรากฏดังนี้ นะแต่ไม่ใช่ไป treat เรื่องนี้เป็นเรื่องหลักว่าเพื่อให้ตอบกับความเป็นย่านอะไรต่างๆขึ้นมาเป็นก่อนนะคือเรื่องหลักมันเป็นเรื่องถนนมาก่อน แล้วถนนเนี่ยมันสร้างการรับรู้กับเมืองของคุณยังไงแล้วคุณจะไปวัฒนธรรมยังไงไปอนุรักษ์ยังไงตามหลัง
โปรเจกต์ของเนวิดเป็นโปรเจกต์ที่ยากเพราะว่ามันใหญ่หนึ่งมันใหญ่สองมันอยู่ในประเทศแลนด์ แล้วนี่มันมีไอ้ตัว ผังเมืองรวมคุมไหม ไม่มีนะนี่
ไม่ต้องไปลง detail ต่อแต่ว่าเรื่องของโครงข่ายนั้นเนี่ยที่เน้นรายละเอียดขึ้นมาเนี่ย
ครับ
detail มันน้อยเกินไปในการนำเสนอครั้งนี้คือก็ไปทำตรงนั้นขึ้นมา แล้วก็มาประกอบกับสิ่งที่มีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นจุดเน้นมันก็จะอยู่ที่ แกนของถนนแก้วอาสา แล้วก็มีรายละเอียดของกลุ่ม activity ที่อยู่ตามที่ต่างๆ
บนถนนนั้น
บนถนนและบริเวณที่ถัดลงมาต่อเนื่องลงมาตามความสำคัญของพื้นที่ซึ่งเขาทำไปแล้ว
นะฮะอยากจะกล่าวแล้วก็อยากจะบอกกับท่านว่า ตลอดระยะเวลาร่วม 40 ปีมานี้นะครับกรมการผังเมือง นะฮะในอดีตจนถึงปัจจุบันได้มีการวางผังให้ท่านแล้วนะครับ แค่ 3% ของพื้นที่ทั่วประเทศเท่านั้น ก็คือเขตชุมชนที่สำคัญของแต่ละจังหวัดนะครับ รวมแล้ว 154 แห่งเท่านั้นนะครับ ท่านลองคิดดูนะครับว่ายังขาดอีกมหาศาลนะฮะยังไม่ได้รับการดูแลเลยแล้วบ้านเมืองจะอยู่ได้ยังไงนะครับ จึงกำหนดเป้าหมายว่าจะต้องมีการวางผังให้แล้วเสร็จภายใน 3 ปี นะครับ ไอ้จุดแดงๆนะครับจุดแดงๆเมื่อสักครู่นะครับย้อนกลับไปนิดนึงนี่คือพื้นที่ที่ได้รับการวางผังเมืองเท่านั้นแต่ส่วนขาวๆทั้งหมดเนี่ยนะครับไม่ได้รับการดูแลทางด้านผังเมืองนะครับ แต่ต่อไปนี้ กระผมจะพูดว่า นะฮะคำว่าผังเมืองไม่ใช่ผังที่วางอยู่ในเมืองนะครับเขตเมืองเป็นผังเมืองและชนบทนะครับนะฮะตรงนี้ต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับทุกอย่างนี้จะมีความ